โอ้ไม่ ไส้หมดเลย
เอาไหน
อร่อยไหม
อร่อยก็ได้
เดี๋ยวไม่ให้กิน เดี๋ยวไม่ให้กินนะ
ขาดลูก
คนที่โรงเรียนอดกินจ้ะ เลี้ยงที่นี่
อ่ะ กินเลยค่ะ นั่งไหม นั่งไหม
โอ๊ย
กินสิลูก เอตันกินสิครับ
ลงยูทูบก็ได้ ลงก็ได้ คุณซื้อไม่มา น้ำหนักลดอะ ลืมถอนตาย ลืมถ่ายตอนเล่นเกม อดไอ้นี่เลยอะ
โอ้ อร่อยเลยอะ ซันนี่ อร่อยไหมลูก
จะดึงเยอะออกมาด้วย แต่มันกลับ
เอ็งหยิบเป๊ปซี่ในรถให้หน่อยดิ
ไม่ต้องมานั่งถามไง
พี่ไตตั้นกินเถอะ
ไตตั้น
กินเถอะพี่ไตตั้น
พี่ไตตั้นลงยูทูบ
เปิดขวดใหม่ไง
กินเลย กินเลย
แซนด์วิชเปิดกินได้เลยนะ
นี่ไก่มีอีกไหมแม่ กินไหมแม่
กินไม่ถูกเลย ไม่ต้องลด
ซันนี่อร่อยไหม ไม่ต้องลด
นี่ นี่ ใส่นี่ ใส่
ใจเย็น ใจเย็น
พี่ไตตั้นกินสิคะ มัวแต่ถ่าย
ไปหมดเลยใช่ไหม
มันเป็นไก่โล
โล ไก่โล
เก็บไปกินที่บ้านในนี้
โอ้โห
ได้ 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 ได้
เอาเลย เอาเลย
ต้อง
ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเก็บได้ไหม
เออ
เอาเค้กไปพี่เขาสิ เค้กไปพี่เขา